สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะคะเนาะ
จิ้งหรีดไข่
พากินพาแอ่วได้ของฝากมาอีกแล้วพี่น้อง ของฝากจากยโสธร จิ้งหรีด มีแต่ตัวไข่ๆพี่น้อง
ตัวนี้ไม่เห็นไข่นะ
อือ มันสุกก็ได้พี่น้องกินได้แล้วแต่ว่าพากินพาแอ่วสิเอามาคั่วอีกเนาะจ้ะเพิ่นบ่ได้เพิ่นเพิ่นเขาเขาเอิ้นหยังก็เพิ่นนึ่งมาเนาะจ้ะเนาะ ตัวน้อยๆแต่ว่าไข่พากินพาแอ่วสิคั่วคั่วให้มันหอมก่อน ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็สินึ่งให้มันสุกติเนาะ
อืม
มันก็สิเอาใส่กล่องโฟมมา
ต้องใส่เครื่องด้วย
ก็สิใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ตะไคร้ ตะไคร้ไอ้ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องมันเลยเป็นสีจั่งซี้แต่ว่ามันใช้ได้อยู่จ้ะ ใส่ใบมะกรูดหอมๆใบมะกรูดนี่พ่อใหญ่อ้วนไปเก็บของเพิ่นมา เอาเอาขวดไปทิ้งมันมันมีต้นต้นอยู่นั่นเนาะค่ะ ขอเพิ่น ขอไผบุ
ขอจุดดีจุดดี
ขอใบมะกรูดได้เด้อเก็บเลยบ่ เออเพิ่นก็บ่ว่าดอกเนาะ
อืมมันคุมแบบนี้มันหอมมันเหมือนได้ออกขายตลาดมันหอม
แม่นแม่นเอาพี่น้อง ให้พ่อใหญ่อ้วนซอย ตะไคร้ตะไคร้
ราคากันนะ
เอาข่ามาหยังอ้ายบ่ใส่
ใส่น้อยกะมาใส่กะ
เอาใส่ก็ได้บ่มันเป็นหยัง
ถ้าเขาว่าเนี่ย มันหอมไง
สมุน สมุนไพรเนาะ
อืม
บ่ได้มีอิหยัง ผิดกติกาใส่ไปเถอะอันนะ กินจิ้งหรีดไข่ บางคนเนาะเห็นอ่า YouTube อ่า YouTube อ่าหมู่เนาะค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะเนาะทาง ทางฝั่งลาวเนาะค่ะเพิ่นก็เด็ด เด็ดปีกเด็ดขาออกก็สิก็สิแซ่บเดะเนาะ แต่เรายังบ่ทันได้เคยเนาะอ้ายเนาะ
อืม
ตำป่นบ่ คือสิเข้าท่าเดะเนาะ
มันถ้ามันที่หินตัวนี้ง่ายกันเขาตัดมา
จิโปมนะ
อืม
อันนี้ก็ตำได้ตองว่า โอ้โอ้โอ้เข้ามือได้ อือ คั่ว คั่วแบบ ใส่เกลือใส่ไอ้ผงรสดีพี่น้อง คั่วให้มันร้อนร้อนแล้วเอามากินเนาะ กระทะก็ดำไอ้จิ้งหรีดก็ดำ มืดตึ๊บเลยบัดนี้
หอม
อื้อหือ ใส่ลงไป มันมันนะอ้ายเนาะให้เราชิมเบิ่งน่ะ
มันไข่ทุกตัวอะ
เหรอ
เอ๊ะมันมันมีตัวผู้จังเลยวะ
อะไรมันก็มีตั้งตัวผู้ตัวแม่
อืม อ้าวมันไข่ทุกตัวแล้วเนาะตัวผู้กับไข่บอก
โอ้หอมหอมหอม ใส่ใบมะกรูดด้วยนะเธอ อือหือ ภูมิใจ ใส่ใบมะกรูด ขอบคุณสำหรับของฝากด้วยค่ะเด้อมีหยังกะ เอามาสู่พ่อใหญ่อ้วนกับ อันเมียกิน
ขอบคุณสำหรับน้ำใจ ก็เดี๋ยวมีอย่างกันจะฝากไปให้เหมือนกันแหละ
<laughs> แต่ตอนนี้บ่มีเนาะ
ตอนนี้บอกได้ไม่ได้ไปไหนใช่ไง ตอนนี้เขาไม่ได้ออกไปไหนเลยอะ
ใส่เกลือนิดนึงเธอ
ประมาณเดือนประมาณเดือนหน้าพอนะ
เอ๊ะใส่เกลือบ่เฮ้อใส่รสดี
ใช่อันนี้เอาแค่ดีเอาแค่
อืม อันนี้บ่ใส่ มันจะอันนี้เลี่ยน ระวังปลิวนะคะ อ่า กินเล่นมาเนี่ย อ๋อ รสดีกับเข้มเด้
ใช้น้ำเปล่ามา
บ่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  อย่ากินเค็มมากนะตาอ้วน ใส่ใบมะกรูดอีกไหมเธอ
พอแล้วไม่ก็พอแล้ว
แล้ว อือหือคั่วแห้งๆแบบนี้แหละ อร่อย ฉันรู้สึกว่าสมุนไพรเธอหลายกว่าจิ้งหรีดนะ
นี่แหละดี
เหรอ
อืม
เป็นคนชอบสมุนไพรใช่ไหม
ยิ่งเป็นน้ำน้ำชอบนะ
โอ้โห เสียงหัว
<laughs> สมุนไพรแบบน้ำน้ำ
มันไข่เนาะไอไอบิไอวิเบิ่งเด้อไอวิเบิ่งเด้อมันสิออก
มาไปแล้วแล้วก็
ไปไหน
หาน้ำสมุนไพรของกัน
โอ้ยบ่น่าเอ่ย
บูถึงมันนะ
บ่น่าเอ่ยขึ้นมาเลย
ต้องคั่วต้องตะไคร้มันแห้งมันสุกมันจะหอม
แซ่บ แม่บ้านซิมแล้วซิมแล้วซิมอีก ยังไง
ไม่ ไข่วะนะ
ไหน บ่เห็นบ่บ่ได้นี่เลยมุมเข้าปากมับ <laughs> บี้ให้เขาเบิ่งแล้วก็มุมเข้าปากมับ
เนาะ
อ๋อ หยังอีก โอ้ น้ำเก๊กฮวย โอ้ยสัมพ่อเพิ่นไปเก็บใบบักกูดเด้อเพิ่นมีแผนเพิ่นสิเอาเป็นกับแกล้ม เอาคนคนคน อือหือ
หอมละหอมละ
หอมละหอมละ
หอมเครื่อง
จิ้งหรีดนี่เพิ่นคือสิเลี้ยงนะอ้ายเนาะ
ที่เรื่องกัน มันร้องเพลงกันหมดเหรอเนี่ย
ฮะ
ร้องเพลงกันหมด
ว่าไป
แล้วได้เหรอ จิ้งหรีดขาวมันคือว่า
<laughs> ไปเล่นตลกไปอ้วน โอ้ได้แก้วนึงน่ะคล่องเลยเนาะ ฮะ
อืมพอบอกไปด้วย
เรียบร้อยแล้วอ้าย
ได้ที่แล้ว
อือหือ นุ่มจัง โอ้โห
มาแล้วครับ
อืม
เมนูของเรา
จิ้หรีดหรือว่าจิ้งหีด จิ้งหรีด เอิ้นบ่คือกันเนาะ
ใช้มือแบบ
ตามสบายค่ะ
อื้อหือเหมาะ
แซ่บบ่
อืมพอดีต้องใส่น้ำปลา
บ่ บ่บ่ต้องมันบ่เค็มมากเนาะเพิ่นก็สิคลุกคลุกเกลือมา
อืม ครับ
โอเคค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมา กินนำพากินพาแอ่วเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะอ้ายเนาะ
ขอตัว ขอตัวอันน้ำสมุนไพรกันเด้อครับ
โอ้ เสียงรถพี่น้องหม้องไกลทาง
<laughs>
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ